สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ตอนที่ 102 ประจำวันอังคารที่ 29 มีนาคม 2565 ตอนความเป็นพี่น้อง ภาระทางวัฒนธรรมของไทย คุณอยู่กับผมอธิพงศ์พัฒนาเศรษฐพงศ์ครับ ผมเนี่ยเคยได้รู้จักกับชาวอเมริกันคนหนึ่งนะครับ เขามาทำงานที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็พยายามฝึกภาษาไทยและเรียนรู้วัฒนธรรมไทยนะครับ ตอนที่ผมทำความรู้จักกับเขาตอนแรกเนี่ย เขาก็ถามผมว่าเขาควรจะเรียกผมว่าอะไรนะครับ ให้เรียกชื่อเฉยๆเหมือนที่คนอเมริกันเรียกกัน หรือว่าให้เรียกว่าพี่แบบที่คนไทยเรียกกันนะครับ ผมบอกเขาไปว่าให้เรียกชื่อเฉยๆ เพราะว่า you don't want that cultural baggage หรือคุณไม่ต้องการภาระทางวัฒนธรรมแบบนั้นหรอกนะครับ หมายความว่ายังไงนะครับ ที่ผมพูดไปแบบนั้นนะครับ ถ้าเราลองคิดดูให้ดีๆแล้วนะครับ คำสั้นๆ แค่คำว่าพี่เนี่ย มันมีพลังอำนาจเหนือชีวิตของเรามหาศาลมากเลยนะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ตอนที่ผมเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ พอผมเข้าไปเรียนรุ่นเข้าไปเรียนใช่ไหมครับ รุ่นที่อยู่ก่อนหน้าผมเนี่ย ผมก็เรียกเขาว่าพี่ แล้วรุ่นหลังผม1ปีเนี่ยเขาก็เรียกผมว่าพี่นะครับ ผมทำอะไรก็เกรงใจรุ่นพี่ รุ่นน้องทำอะไรก็เกรงใจผมนะครับ เรื่องทำนองนี้ไม่มีอะไรน่าแปลกใจนะ แต่ว่ามาจนถึงวันนี้กว่า 20 ปีเนี่ยหลังจากเข้าเรียนนะครับ ความเกรงใจในลักษณะนี้ก็คงยังมีอยู่ต่อไปนะครับ แม้ว่าอายุแต่ละคนเนี่ยจะไปถึงไหนแล้วนะครับ ด้วยวัยเท่านี้ความต่างของอายุแค่ปี2ปีเนี่ยมันไม่มีความหมายแล้วนะครับ ทำงานทำการจนเรียกได้ว่ามีความอาวุโสในที่ทำงานพอสมควรแล้วนะครับ ซึ่งพอแต่เมื่อไหร่เจอรุ่นพี่นะครับ ซึ่งจริงๆอาจจะแต่งตำแหน่งงานเนี่ยไม่ได้ไกลเท่าเรานะ คือตำแหน่งงานจะด้อยกว่าเราด้วยซ้ำแต่เราก็ยังต้องเกรงใจเขาอยู่นะครับ แล้วก็คงต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตนะครับ วัฒนธรรมไทยเนี่ยคาดหวังให้เราเป็นแบบนั้น และที่สำคัญเนี่ยก็คือไม่มีการเป็นเพื่อนกันข้ามรุ่นแต่อย่างใดนะครับ ทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนแต่กับในรุ่นของตัวเอง แม้ว่าเพื่อนในรุ่นจะเรียนช้ากว่า1ปีเลยอายุมากกว่านะและไม่มีใครเป็นเพื่อนกับรุ่นพี่ที่เรียนเร็ว1ปีแล้วอายุเท่ากัน พลังของคำว่าพี่เนี่ยมันรุนแรงจนควบคุมพฤติกรรมคนเราเนี่ยได้ขนาดนั้น มีครั้งหนึ่งนะครับที่ผมไปเรียนต่างประเทศนะครับแล้วเจอคนไทยด้วยกันที่นั่นนะ ตอนที่ทักทายกันเนี่ยผมก็บอกว่าบอกแค่ชื่อเฉยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะครับ แต่คนอื่นเนี่ยก็ต้องถามจนได้นะครับว่าใครอายุเท่าไหร่บ้างนะครับเพื่อที่จะได้บอกได้ว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องนะครับ ผมบอกว่าก็ไม่ต้องเรียกพี่หรอกนะครับเรียกชื่อเฉยๆนี่แหละ เขาก็บอกว่าไม่ได้หรอกต้องรู้สิว่าใครอายุมากกว่านะครับ ทั้งที่ตอนมีปฏิสัมพันธ์กับคนต่างชาติที่นั่นเนี่ยก็ไม่ได้มีใครเรียกใครว่าพี่สักหน่อยนะครับ คือมันกลายเป็นว่าคนเราเนี่ยไม่สามารถจะมีความสัมพันธ์กันในลักษณะเท่าเทียมได้เลยนะครับ ต้องมีใครแก่กว่าหรืออ่อนกว่าแล้วก็ต้องไม่เท่ากันนะครับ เว้นแต่ว่าจะเผอิญมาเจอรุ่นเดียวกันเป๊ะเท่านั้นแหละถึงจะกลายเป็นเพื่อนกันได้โดยที่ไม่ต้องเรียกว่าพี่หรือน้องนะครับ ถ้าสิ่งนี้ไม่เป็นภาระเนี่ยผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วนะครับ ผมเคยคบคนหนึ่งเป็นเพื่อนนะครับ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาเกิดรู้ตัวขึ้นมาว่าผมอายุมากกว่าเขาประมาณ 2-3 ปีนะ เขาก็ทำหน้าเลิ่กลั่กนะครับพูดขึ้นมาว่าแบบนี้ก็ต้องเรียกผมว่าพี่แล้วสินะ ผมบอกเขานะครับว่ารู้จักกันมาตั้ง10 ปีแล้วนะครับก็คบกันเป็นเพื่อนที่เท่ากันมาตลอดนะครับ อายุเนี่ยก็30กว่ากันแล้วนะครับห่างกันแค่ 2-3 ปีจะมีความหมายอะไรนะครับ เขาก็เห็นด้วยว่าจริงนะครับ คือที่เขาพูดขึ้นมาเนี่ย ก็คงเป็นเพราะว่าเป็นสัญชาตญาณคนไทยที่ถูกปลูกฝังมา สุดท้ายเนี่ย เราก็คบกันเป็นเพื่อนที่เสมอกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็มีความสุขดีคบกันสนิทใจดีนะครับ ผมจึงบอกให้คนอเมริกันคนนั้นเนี่ยไม่ต้องเรียกผมว่าพี่นะครับให้เรียกชื่อตามปกติเหมือนเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วเขาก็ทำตามนั้นนะครับทุกวันนี้เนี่ยเราก็คบกันเป็นเพื่อนกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าเขาเรียกผมว่าพี่ในความสัมพันธ์ของเราจะห่างกันกว่าที่เป็นอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วจริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ากับคนอื่นที่เขาเรียกว่าพี่น่ะความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยใกล้ชิดแค่ไหนนะครับ บางทีประเด็นอาจจะไม่อยู่ที่เขาเรียกผมว่าอะไรนะครับแต่ประเด็นอาจจะอยู่ที่เขาเป็นคนอเมริกันไม่ได้มีพื้นเพทางวัฒนธรรมแบบไทย ดังนั้นเขาก็มีความสัมพันธ์กับคนอื่นตามลักษณะพื้นฐานของคนอเมริกันโดยไม่สำคัญว่าเขาจะเรียกใครว่าพี่หรือไม่ก็ได้ แต่ก็นั่นแหละนะครับผมไม่คิดว่าผมตัดสินใจผิดหรอกนะครับเพราะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาดีนะครับ นี่ก็เป็นมุมมองส่วนตัวนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยก็อยากจะหลีกให้ห่างภาระทางวัฒนธรรมในลักษณะนี้ให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ย มันบีบเรานะครับไม่ให้สามารถทำอะไรได้อย่างที่เราหวังอย่างเช่นการจะเป็นเพื่อนกันโดยไม่ต้องมีระยะห่างยังไม่จำเป็นตามที่เล่าให้ฟังครับ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อกันได้ทาง Facebook Page เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ